ไมค์ พิรัชต์เปิดความจริงอีกมุม ผมคิดถึงลูก ต้องการแค่อย่างเดียว อยากเซ็นรับรองบุตร กลายเป็น Talk of the Town ประจำสัปดาห์ไปซะแล้ว สำหรับกรณีที่นักแสดงหนุ่มชื่อดัง ไมค์ พิรัชต์เข้ายื่นคำร้องขออำนาจปกครองบุตร ร่วมกับอดีตแฟนสาวซาร่า คาซิงกินี ณ ศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง เพื่อขอให้ศาลพิพากษาให้เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมาย ของลูกชายน้องแม็กซ์เวลล์ ลูกชายวัยหกขวบ และจากเหตุการณ์ดังกล่าวนั่นเอง ก็ได้ก่อให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างแพร่หลายในหมู่ชาวเน็ต ถึงขนาดมีการออกมาตั้งกระทู้แบ่งทีมแบ่งฝ่ายกันอย่างชัดเจน รวมทั้งพูดถึงเรื่องราวในอดีต และความสัมพันธ์ของทั้งคู่ โดยเฉพาะการดูแลลูกชายในฐานะพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด กระทั่งล่าสุดช่วงค่ำวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางด้านของไมค์ พิรัชต์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวทาง อินสตาแกรม โดยพูดถึงความรู้สึกและ feedback ต่างๆ ที่เกิดขึ้นทั้งในโลกโซเชียลเป็นครั้งแรก ซึ่งเจ้าตัวได้ระบุเนื้อหาว่า ตลอดเวลาหลายปีผมเงียบมาตลอด เพราะคิดว่าการพูดความจริง อาจทำให้เกิดผลกระทบที่ไม่ดีในอนาคตกับลูก ผมสงสารลูก ผมเลยอดทนมาตลอด เพราะคิดว่าสักวันหนึ่งดราม่าก็คงจบไป โดยที่ผมไม่ต้องออกมาชี้แจงความจริงอะไร แต่มันไม่ใช่เลย ผมยอมรับว่าช่วงแรกๆเป็นข่าว ผมเครียดมากนะครับ เสียการเสียงาน เพราะความไม่เข้าใจของคนในสังคม ที่ตราหน้าว่าผมเป็นคนไม่รับผิดชอบ แต่ผมยืนยันสิ่งที่ผมพูดเป็นเรื่องจริง และมีหลักฐานทุกอย่าง และผมอยากให้ทุกคนลองเปิดรับฟังในสิ่งที่ผมจะพูดบ้าง และเปิดใจเพื่อให้ผมได้เป็นพ่อที่ชอบด้วยกฎหมายด้วยนะครับผมยืนยันว่าไม่มีคำไหน หรือเจตนาในคำร้องที่ยื่นต่อศาลที่จะพรากลูกไปจากอกแม่ ผมเพียงไปยื่นคำร้อง ขอเพื่อใช้สิทธิอำนาจปกครองร่วมกันเท่านั้น มิใช่สิทธิในการปกครองแต่เพียงผู้เดียว วันที่ซาร่ามาแจ้งผมเรื่องลูก บอกว่าเธอท้อง ผมก็ยินดีรับ ตั้งแต่แถลงข่าวครั้งแรกแล้ว ผมได้มีการปรึกษาเรื่องการขอตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่าย ซึ่งซาร่าก็คิดว่าตรวจก็ดีจะได้เคลียร์ ณ เวลานั้นมีเหตุการณ์แปลกๆระหว่างซาร่าและผม ทำให้ผมไม่สามารถเชื่อเขาได้อย่างสนิทใจ ถ้าไม่ใช่ลูกผม ผมก็ยินดี support ในฐานะคนเคยคบกัน แต่ถ้าเป็นลูกผมจะได้ช่วยกันเลี้ยงอย่างดีที่สุด พอผมรู้ว่าแม็กเป็นลูกผม ผมก็รับผิดชอบมาตลอด จนถึงวันนี้ ผมจ่ายให้ซาร่าไปเกือบ สิบ ล้านบาท ค่าใช้จ่ายเล็กน้อยอะไรผมก็จ่ายหมด ผมเลยไม่เข้าใจว่าทำไมสังคมถึงเข้าใจไปแบบนั้น ในเมื่อผมจ่ายทุกอย่าง สิ่งที่ผมทำไปทั้งหมด ดูไม่มีค่าอะไรเลย สิ่งที่ผมต้องการมีเพียงอย่างเดียว คือผมอยากเซ็นรับรองบุตร เรื่องราวไม่ได้เป็นอย่างที่สังคมเข้าใจ ว่าผมไม่ยอมเซ็นรับรองบุตร แต่ซาร่าบอกรอน้องโตก่อน แล้วค่อยให้ลูกตัดสิน ว่าผมควรจะเป็นพ่อของน้องหรือเปล่าด้วยตนเอง ผมจะไม่ร้องต่อศาลเลย ถ้าซาร่าไม่กีดกันให้ผมไม่เจอลูก ผมคิดถึงแม็กครับ คือผมไม่ได้อยากเป็นแค่พ่อที่จ่ายเงิน ผมอยากอยู่ในทุกช่วงชีวิตของเขา ได้เห็นเขาเติบโต อยากเป็นพ่อที่ดีของลูก ผมพยายามให้เวลาแม็กซ์เวลล์เท่าที่ผมทำได้ แล้วถ้าวันหนึ่งลูกโตขึ้น และได้กลับมาอ่านข้อความนี้ daddy อยากบอกว่าไม่ว่าใครจะว่ายังไง หรือคนรอบข้างจะพูดอะไร อยากให้รู้ว่า daddy รักแม็กมากนะครับ และที่ตรงนี้เป็นของแม็กเสมอ